วิชาการงาน ป.สาม
สวัสดีค่ะน้องๆป .สาม ทุกคนนะคะ ในบ่ายวันศุกร์ทุกสัปดาห์นะคะ เราก็จะมาพบกับคุณครูต่ายค่ะ เรียนวิชาการงานกันนะคะ วันนี้นะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือวิชาการงานหน้าที่ ยี่สิบแปด ค่ะ สำหรับหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็จะเป็นคำถามทบทวนท้ายบทนะคะ วันนี้เราจะมาช่วยกันตอบคำถามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามค่ะ เราไปดูคำถามข้อที่หนึ่งเลยค่ะ
เสื้อผ้าแบบใดที่เหมาะสมกับคนรูปร่างเตี้ยและมีผิวคล้ำ
สำหรับคนที่มีรูปร่างเตี้ยแล้วก็มีผิวคล้ำนะคะ เราก็จะเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างของเราและสีผิวของเรานะคะ คนที่รูปร่างเตี้ยนะคะ ก็ควรจะใส่เสื้อผ้าที่เป็นแนวตรงนะคะ ก็จะช่วยอำพรางหุ่นของเราให้เราดูสูงขึ้นสำหรับคนที่มีผิวคล้ำนะคะ ก็จะต้องเลือกเสื้อผ้าโทนสีอ่อนนะคะ อย่างเช่นสีเหลืองอ่อน สีฟ้าอ่อนนะคะ หลีกเลี่ยงที่จะใส่เสื้อผ้าโทนสีเข้มนะคะ เพราะจะทำให้เราผิวคล้ำมากยิ่งขึ้นค่ะไปดูแนวทางการตอบคำถามข้อหนึ่งเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างลูกผ่านมาหนึ่งข้อแล้วนะคะ เราไปต่อกันข้อที่สองเลยนะคะ ไปดูข้อที่สองค่ะ
ข้อ สอง การเลือกใช้เสื้อผ้าควรคำนึงถึงอะไรบ้าง
การเลือกเสื้อผ้าเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง หนึ่ง รูปร่างของเรา สีผิวของเรา แล้วก็บุคลิกของเรา รวมถึงวัยของเราด้วยนะคะ ไปดูแนวทางการตอบคำถามของข้อสองเลยนะคะ ไปค่ะ ผ่านมาสองข้อแล้วนะคะ เราไปต่อกันที่ข้อสามเลยค่ะคำถามข้อที่สามคือ
ข้อ สาม การทำความสะอาดรองเท้าตามกระบวนการทำงานมีขั้นตอนอะไรบ้าง
ขบวนการและขั้นตอนการทำความสะอาดรองเท้ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ทำความสะอาดรองเท้าก่อน สอง ผูกเชือกรองเท้า สาม นำเก็บเข้าในตู้หรือชั้นให้เรียบร้อยนะคะ แค่นี้รองเท้าของเราก็สะอาด แล้วก็พร้อมที่จะสวมใส่อยู่เสมอเลยนะคะ ไปดูแนวทางการตอบคำถามข้อสามกันเลยจ้ะ ไปค่ะ จบแล้วนะคะการบ้านนะคะสามข้อวันนี้นะคะที่คุณครูจะให้ทำนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามคำถามท้ายบทในหน้าที่ ยี่สิบแปด ลงในสมุดนะคะ หรือว่าใครไม่มีสมุดก็ลงในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ ในข้อที่หนึ่ง สอง และสาม สามข้อเท่านั้นนะคะ สัปดาห์นี้ แล้วก็อ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ และเปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะ ใครทำเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งคุณครูตอนเปิดเรียน หรือว่าจะถ่ายรูปลงมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนให้คุณครูดูก็ได้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย